สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาสรุปแนวข้อสอบกลางภาคในรายวิชาภาษาไทยกันนะคะ ข้อสอบมีทั้งหมด 9 ข้อ ใน 9 ข้อนี้มี 20 คะแนนนะคะ ตกข้อละประมาณ 2 คะแนนนะคะ ฉะนั้นข้อสอบทั้งหมดจะเป็นข้อเขียนหมดเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าออกเรื่องอะไรบ้างนะคะ เรื่องแรกนะคะ เป็นเรื่องของคำผสม ฉะนั้นคำผสมคืออะไร เป็นคำที่สร้างขึ้นใหม่จากคำมูลสองคำขึ้นไปนำมารวมกันแล้วเกิดเป็นคำใหม่ ก็คือตามเนื้อหาที่เราเคยเรียนมานะคะ ฉะนั้นในสไลด์ตัวนี้จะมีข้อมูลให้อ่านด้วยนะคะ ลองไปศึกษาดูนะคะ เรื่องของคำผสม ลักษณะของคำผสมนะคะ แล้วก็การนำคำผสมก็คือเอาคำสองคำขึ้นไปมารวมกัน เกิดเป็นคำใหม่แล้วก็มีความหมายใหม่ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าปากกับคำว่ากานะคะ ปากหมายถึงอวัยวะของคนหรือสัตว์ กาหมายถึงนกชนิดหนึ่ง แต่เมื่อเรานำรวมกันนะคะ ว่าปากกาก็คือหมายถึงอุปกรณ์เครื่องเขียน หรือว่าเป็นเครื่องมือสำหรับการขีดเขียนนั่นเอง ทำให้ความหมายต่างออกไปนะคะ อันนี้คือเรื่องของคำผสมนะคะ ฉะนั้นไปดูตัวอย่างนะคะ ดังตัวอย่างที่ให้ไว้ ถึงหน้าแพแลเห็นเรือที่นั่ง คิดถึงครั้งก่อนมาน้ำตาไหล เคยหมอบรับกับพระจมื่นไวย แล้วลงในเรือที่นั่งบัลลังก์ทอง ฉะนั้นถ้าถามเห็นข้อความนี้เห็นคำประพันธ์นี้ ถ้าถามว่าในคำประพันธ์นี้มีคำผสม มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ มีกี่คำ เราก็ลองดูนะคะ ในบทความนี้ในคำประพันธ์นี้นะคะ จะมีคำผสมทั้งหมด 6 คำ มีคำว่าเรือที่นั่ง คิดถึง ครั้งก่อน น้ำตา พระจมื่นไวย แล้วก็บัลลังก์ทองนะคะ อันนี้เราเรียกว่าคำผสมนะคะ ตัวอย่างต่อไปเป็นเรื่องของคำซ้อนก็คือการสร้างคำใหม่นะคะคำซ้อนมี 2 ประเภท คือซ้อนเพื่อความหมายและก็ซ้อนเพื่อเสียงนะคะ ซ้อนเป็นความหมายที่เหมือนกัน ซ้อนเพื่อความหมายใกล้กัน และก็ซ้อนความหมายที่ตรงกันข้ามกันนะคะ ฉะนั้นคำซ้อนแต่ละประเภทนะคะ มันก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ ตัวอย่างเช่นคำประพันธ์ที่บอกว่าก้านบัวบอกลึกตื้นชลธาร มารยาทส่อสันดานชาติเชื้อ โฉดฉลาดเพราะคำขานควรทราบ หย่อมหญ้าเหี่ยวแห้งเรื้อบอกร้ายแสลงดิน ถามว่าคำซ้อนในคำประพันธ์เนี้ยมีทั้งหมดกี่คำนะคะคำว่าลึกตื้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคำซ้อนที่ตรงกันข้ามกันนะคะคำว่าชาติเชื้อเหมือนกันคำว่าโฉดฉลาดคำว่าหย่อมหญ้า และก็คำว่าเหี่ยวแห้ง อันนี้คือตัวอย่างของคำซ้อนในคำประพันธ์นี้นะคะคำต่อไปก็คือคำซ้ำนะคะ การซ้ำคำอาจจะซ้ำโดยใช้ไมยมก แล้วก็ซ้ำนะคะ เพื่อเน้นเสียงนั่นเอง ดังตัวอย่างที่บอกว่า น้องแอปเธอขาวขาวสวยสวยนิสัยดีดี เธอเดินผ่านมาทางนี้ทุกๆเช้า เด็กๆแถวนี้เห็นเธอทีไรก็ต้องรีบวิ่งเข้าไปถ่ายรูปคู่กับเธอเป็นประจำ เพราะความน่ารักของเธอ เลยทำให้เธอได้ใจคนแถวนั้นไปเต็มๆ ฉะนั้นถ้าถามว่าในตัวอย่างเนี้ยนะคะ มีคำซ้ำกี่คำ คำซ้ำก็คือมี6คำ มีคำว่าอะไรบ้างคะ คำว่าขาวขาว สวยสวย ดีดี ทุกทุก เด็กๆ แล้วก็เต็มเต็ม ฉะนั้นมันจะมีทั้งคำซ้ำที่เน้นนะคะ และก็คำซ้ำที่ใช้ไมยมกนะคะ อันนี้เรื่องของคำพ้อง คำไวยพจน์นะคะ ก็คือคำที่อ่านต่างกัน เขียนต่างกัน แต่ความหมายเหมือนกันนะคะ อันนี้เรื่องของคำพ้องนะคะ ต่อไปในตัวอย่างต่อไปเป็นเรื่องของนิราศภูเขาทองที่จะออกข้อสอบนะคะ ฉะนั้นในนิราศภูเขาทองที่จะออกข้อสอบมีเรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรกนะคะจุดประสงค์การแต่งเรื่องนิราศภูเขาทองนะคะ ไปดูว่าจุดประสงค์ของการแต่งเรื่องนิราศภูเขาทองเนี่ยคืออะไรนะคะ อันอีกอันหนึ่งก็คือไปดูแผนผังฉันทลักษณ์ของกลอนนิราศ แผนผังฉันทลักษณ์ของกลอนนิราศมีลักษณะการเขียนอย่างไร โยงสัมผัสอย่างไร อันนี้จำมาให้แม่นนะคะ ข้อที่3ก็คือคำประพันธ์ในเรื่องนิราศภูเขาทองที่เกี่ยวกับเรื่องของการพูด ไปศึกษาเรื่องคำประพันธ์ในเรื่องนิราศภูเขาทองที่เกี่ยวกับเรื่องของการพูดเนี่ยนะคะ ยกตัวอย่างคำประพันธ์มา1บทนะคะ แล้วก็คำประพันธ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการคบคนในเรื่องนิราศภูเขาทองก็เหมือนกัน ยกมาอีก1บทลองไปศึกษาดูนะคะ แล้วก็จำมานะคะ อีกข้อหนึ่งในเรื่องของนิราศภูเขาทองก็คือ ให้เราถอดความบทประพันธ์ที่บอกถึงประวัติความเป็นมาของจังหวัดปทุมธานีนะคะ ฉะนั้นลองไปดูว่าคำประพันธ์บทไหนนะคะ ที่บอกถึงประวัติความเป็นมาของจังหวัดปทุมธานีนะคะ แล้วก็ถอดความได้ว่าอย่างไร อันนั้นก็ไปจำมานะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนิราศไม่ใช่ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนิทานพื้นบ้านนะคะ ไปดูว่าชื่อเรื่องนิทานพื้นบ้านในท้องถิ่นต่างๆเนี่ยมีชื่อเรื่องอะไรบ้าง ภาคเหนือเรื่องอะไร ภาคใต้เรื่องอะไร ภาคอีสานเรื่องอะไร ภาคกลางเรื่องอะไร ยกตัวอย่างมาอย่างละ1เรื่องในแต่ละภาคนะคะ แล้วก็ไปดูคุณค่าของการศึกษานิทานพื้นบ้าน ว่าคุณค่าของการศึกษานิทานพื้นบ้านเนี่ย มันให้คุณค่าอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือความสำคัญของการศึกษานิทานพื้นบ้านนะคะ ไปดูความสำคัญของการศึกษานิทานพื้นบ้านว่าการศึกษานิทานพื้นบ้านเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ ฉะนั้นไปอ่านหนัง